ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Zone วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในรถ SUV ไฟฟ้าที่น่าตื่นเต้นที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ บีวายดี ซีไลออน เจ็ด รุ่นใหม่ล่าสุดจากยักษ์ใหญ่แห่งวงการรถยนต์ไฟฟ้าจีน ที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก และไม่ใช่แค่เพราะชื่อเสียงเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะความสามารถที่โดดเด่นของมันด้วย ภายนอกของ ซีไลออน เจ็ด มาพร้อมดีไซน์ที่ล้ำสมัย แต่ยังคงความหรูหรารูปทรงแบบคูเป้ SUV ที่โฉบเฉี่ยว และแอโรไดนามิก ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าทรงต่ำ และช่องระบายอากาศที่ดูสปอร์ตตามแบบฉบับ Ocean X ของ บีวายดี ด้านหลังมีแถบไฟเลดที่พาดเต็มแนวกว้าง และเส้นสายที่ดูทันสมัย ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว เพิ่มความพร้อมทั้งในเมืองและทางไกล ด้านสมรรถนะ หรือพูดให้ตรงคือใต้พื้นรถ ซีไลออน เจ็ด แสดงให้เห็นถึงความล้ำหน้าอย่างแท้จริงด้วยแพลตฟอร์ม e-Platform สาม ศูนย์ ยู ของ บีวายดี ที่รองรับตัวเลือกขุมพลังหลายรูปแบบ รวมถึงรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบมอเตอร์คู่ที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในไม่ถึง สี่ วินาทีโครงสร้างไฟฟ้าแบบ แปดร้อย โวลต์ ช่วยให้การชาร์จเร็วมาก โดยชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในประมาณ ยี่สิบ นาทีระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ภายในห้องโดยสารก็ดูพรีเมียมไม่แพ้ภายนอกดีไซน์เรียบง่าย แต่ไฮเทคมีหน้าจอสัมผัสหมุนได้ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วอยู่กลางคอนโซล พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัล ที่ชัดเจนคอนโซลกลางแบบลอยตัวเพิ่มความล้ำยุควัสดุภายในคุณภาพสูงระบบไฟสร้างบรรยากาศและหลังคากระจกพาโนรามาทำให้ห้องโดยสารโปร่งและหรูหรามีพื้นที่วางขากว้างขวาง ทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังจึงเหมาะสำหรับการเดินทางไกลของทั้งครอบครัว ด้านราคา บีวายดี ตั้งใจวางราคาที่สามารถแข่งขันได้แม้ราคาทั่วโลกอย่างเป็นทางการยังไม่ประกาศ แต่คาดว่ารุ่นพื้นฐานขับเคลื่อนล้อหลังจะเริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ และอาจไปถึง หกหมื่น ดอลลาร์สำหรับรุ่นท็อปแบบขับเคลื่อนสี่ล้อมอเตอร์คู่ ซึ่งทำให้ ซีไลออน เจ็ด กลายเป็นคู่แข่งตรงของ Tesla Model Y และ Hyundai Ioniq ห้า ทั้งหมดนี้คือรีวิวของเราในวันนี้กับ บีวายดี ซีไลออน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า การผสมผสานระหว่างดีไซน์ ล้ำสมรรถนะแรง และวิศวกรรมอัจฉริยะหากคุณกำลังมองหา SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่คุ้มค่านี่คืออีกหนึ่งรุ่นที่คุณควรจับตามองอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และรอชมรีวิวต่อไปที่ Drive Zone